เหลือจะเชื่อทุกคนผมสามารถให้คำนิยามของหมอนตัวนี้ได้เลยว่ามันสามารถเพิ่มคุณภาพการนอนของผมได้จริงๆ แล้ววัดด้วย Huawei Watch Fit สี่ Pro ด้วยนะและทุกคนรู้ดีอยู่แล้วครับ ตัวนี้ขายดีมากและเป็นสมาร์ทวอชที่มีความแม่นยำในการวัดการนอนได้แบบตัวท็อปท็อปตัวหนึ่งในวงการเลยก็ว่าได้แต่ราคาถูกมากนะครับ นั่นแหละครับผมเลยอยากจะป้ายยาให้กับทุกคนรู้จักกับตัวหมอนของทาง เอฟ เอ็น ครับ นี่คือ TEMPSOFT ทรี ดี Orthopedic ครับที่สามารถใช้งานควบคู่กับตัว HUAWEI Fit สี่ Pro ที่ผมมีในมืออยู่ได้อย่างลงตัวสุดๆนะครับพูดกันตามตรงเลย มันมาถึงยุคที่ ZIXZESTER เราต้องรีวิวหมอนให้กับทุกคนได้รู้จักกันแล้วแหละ กับการที่จะทำให้การนอนของเรามีคุณภาพมากขึ้นดังนั้นครับ มาทำความรู้จักหมอนตัวนี้กับ HUAWEI Fit สี่ Pro ไปพร้อมๆกับผมนายแฟม ไม่ติดละ Let's go มาดูจุดเด่นของตัวหมอนอย่าง TEMPSOFT ทรี ดี Orthopedic กันครับว่าตัวนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ คืออย่างแรกเนี่ยก็ต้องพูดกันตามตรงว่ามันเป็นหมอนที่สามารถใช้งานได้หลากหลายแบบมากครับแล้วเราก็ไปลองมาและอีกอย่างนึงที่ผมชอบมากๆ คือลองใช้มือกดลงไปนะครับ จะรู้สึกได้เลยว่าหมอนมันจะไม่เด้งขึ้นมาเลยนะครับยวบลงไปสักพักหนึ่งแล้วมันก็ค่อยๆ คลายตัวมานะครับ สิ่งเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับกับการใช้ในการนอนนะครับ เพราะส่วนตัวผมเองเนี่ยเคยรีวิวที่นอนเคยรีวิวที่เป็นในลักษณะ Memory Foam คุณภาพสูงกดแล้วคืนรูปอะไรแบบเนี้ยหลาย ๆ แบบเนี่ยมาลองใช้งานตัวนี้ก็รู้สึกชอบมากๆครับเนื้อหมอนเนี่ยค่อนข้างนุ่มมากนะเวลาเรากดลงไปนะครับจุดนี้เนี่ยจะทำให้การนอนของเราเนี่ยหลาย ๆ สรีระที่เราปรับแต่งมุมมองการนอนของแต่ละคนที่แตกต่างกันไปเนาะเราต้องการหมอนที่เป็นสไตล์แบบ ทรี ดี Orthopedic แบบนี้เนี่ยรองรับแบบแนวกระดูกสันหลังของเราในช่วงคอที่มันแบบเอียงประมาณ สิบห้า องศาที่เขาทำได้เนี่ยจุดนี้แหละก็เลยทำให้ TEMPSOFT ทรี ดี Orthopedic เนี่ยมันทำให้การนอนของเราเนี่ยหลับได้ลึกมากขึ้นดีมากขึ้นนะครับอีกอย่างนะปลอกหมอนแบบ Cooling
Genesis
ของเขาครับก็ต้องบอกกันตามตรงครับเย็นจริงนะฮะทำให้การนอนของเราเนี่ยใช้คำว่าไม่ร้อนหัวแน่นอนนะครับหมอนที่เข้ากับสรีระมนุษย์จริงๆแถมปลอกหมอนของเขามันก็เย็นมากๆจริงด้วยนะครับดังนั้นผมเลยรู้สึกว่าเออตัวเนี้ยมันน่าสนใจมากแล้วก็จำเป็นต้องเอามาป้ายยาแล้วก็มารีวิวให้ทุกคนได้ฟังกันจริงๆ Deep Sleep เนี่ยมีไว้ทำไมแล้วมันจำเป็นยังไงในการทำให้เรานอนได้มีประสิทธิภาพหรือคุณภาพการนอนเนี่ยดีมากยิ่งขึ้น การนอนที่ดีมันไม่ใช่แค่การนอนให้ครบแปดชั่วโมงไงครับมันคือการที่ทำให้มีช่วงเวลาของการหลับลึกหรือ Deep Sleep เนี่ยมีเวลาให้เยอะที่สุด หรือเป็นเวลาที่มีคุณภาพมากที่สุดนะครับคนที่นอนได้ แปด ชั่วโมงเท่าๆกันแต่มี Deep Sleep ที่ต่างกันพอตื่นมาแล้วร่างกายฟื้นฟูไม่เหมือนกันนะครับอันเนี้ยก็จะเป็นจุดหลักเลยที่ทำไม Deep Sleep ถึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากและเป็นหัวใจหลักๆของการนอนที่ดีจริงๆนะครับดังนั้นเราคงต้องหา gadget อะไรที่เข้ามาช่วยส่งเสริมให้ Deep Sleep ของเราเนี่ยมีคุณภาพมากขึ้น หรือปกติ Deep Sleep ของเราก็คงน่าจะแค่ หนึ่ง ชั่วโมงถูกไหมหรือบางคนอาจจะต่ำกว่านั้นนะครับถ้ามีอุปกรณ์มาช่วยให้ Deep Sleep ของเราเนี่ยมันมีระยะเวลาที่นานขึ้น หรือคุณภาพตรงเนี้ยมันเยอะมากขึ้นนะครับเวลาเราตื่นขึ้นมาเนี่ยพูดกันตามตรงครับมัน fresh ต่างกันมากๆนะครับบางคนนอน แปด ชั่วโมงแล้วมันยังเพลียอยู่อะไรอย่างเงี้ยมีช่วงเวลาการนอนที่ตรวจวัดอย่างชัดเจน โดยการใช้ HUAWEI Fit สี่ Pro เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบ Light Sleep Deep Sleep นะครับ อาร์ อี เอ็ม Sleep ต่างๆเนี่ยเพื่อ ตรวจวัดว่าการนอนของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพตรงตามที่เราควรจะต้องเป็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้จะเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับบางคนอาจจะมีการตื่นกลางดึกนะครับภาวะหายใจผิดปกติ ดังนั้นผมเลยเอาตัวที่ราคาไม่แพงจับต้องได้ง่าย วัดได้ดีแบบความแม่นยำเนี่ยสูสีกับตัว top top เลยอะไรเงี้ยครับอย่าง HUAWEI Fit สี่ Pro ก็ต้องพูดกันตามตรงว่ามันละเอียดมากนะครับและเป็นแบบ gadget ที่ขายดีมากนะครับของ Huawei นะจริงๆผมไม่ได้รีวิวในก่อนหน้านี้แต่ลองเอามาใช้งานโดยเฉพาะโหมดของการตรวจวัดคุณภาพการนอนเนี่ยแหละเพราะว่าเอามาไว้เปรียบเทียบระหว่างที่ใช้หมอนแบบปกติ แล้วก็ใช้แบบหมอน TEMPSOFT ตัวนี้นะครับว่ามันแตกต่างจากแบบที่ใช้หมอนปกตินะครับหมอนปกติบางที่ปวดคอบ้าง ตื่นมาก็ไม่สบายตัวแล้วอะไรเงี้ยครับทุกคนเห็นภาพ สอง ภาพนี้ใช่ไหมที่มันมีความต่างกันในระยะเวลาการนอนนะครับซึ่งประมาณ เจ็ด ชั่วโมง สามสิบสาม นาทีได้ Deep Sleep มาอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบสี่ นาทีนะครับสกอร์ประมาณ แปดสิบเอ็ด point นะครับก็ไม่ค่อยถึงขั้นดีมาก แต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ถ้าเทียบกันครับกับตอนที่ผมเปลี่ยนมาใช้เป็นตัวหมอนของทาง TEMPSOFT ทรี ดี ตัวนี้นะครับผมนอนแค่ หก ชั่วโมง ห้าสิบสอง นาทีเท่านั้นนะทุกคนแต่ point ของผมไป แปดสิบสี่ point แล้วนะครับมันเพิ่มไม่เยอะก็จริงในคะแนนของ point นะแต่คุณดู Deep Sleep ตรงนี้ครับนี่มันเพิ่มมาถึง สอง ชั่วโมง หก นาทีเลยทั้งๆที่ระยะเวลาการนอนเนี่ยมันนอนน้อยกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำนะครับแล้วก็อีกอย่างในความรู้สึกส่วนตัวผมเอง ผมก็รู้สึก fresh ขึ้น ผมก็นอนได้หลากหลายท่าทางเหมือนกัน บางคนก็อาจจะนอนในท่านั้นท่านี้อะไรเงี้ยก็ลองหลาย ๆ แบบทุกคนดูหรือแบบจะเห็นว่าเอ้ยทรงมันดูแปลกเฮ้ยมันทำมาเพื่อยังไงเขายังทำมาเพื่อนอนคว่ำด้วยนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันรองรับสรีระจริงๆครับมีตัว protect ตรงแขนด้วยนะครับโอ้โหทุกอย่างมันทำมาได้แบบเหมาะเจาะมากๆนะครับไม่ว่าจะนอนท่าไหนก็ตามที่ผมชอบมากๆ และมาถึงส่วนที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุดแล้วนะครับตอนนี้ HUAWEI Fit สี่ มีสีใหม่แล้วนะครับแล้วก็ราคาครับจากเดิม สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับเหลือเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับฟรีของสมนาคุณครับตั้งแต่วันที่ สามสิบ กรกฎาคมถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาครับมีเวลา หนึ่ง เดือนนะทุกคนคุณจะได้รับตัวนี้ไปเลยครับที่เรารีวิวอยู่คือหมอน เอฟ เอ็น TEMPSOFT Orthopedic ทรี ดี นะครับตัวนี้มูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทไปฟรีๆเลยครับแถมราคาก็ลดไปอีกรวมไปถึง voucher อื่นที่ค่อนข้างจะครบครันนะครับบอกเลยว่าราคานี้คุ้มค่ามากๆควรไปตามด่วนๆเลยเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ที่ใต้ description นะครับ กดลงไปแล้วก็ปล่อยให้มันคลายตัวแบบรวดเร็วแบบนี้ครับก็เลยอยากให้ทุกคนได้ทำความรู้จักตัวนี้นั่นแหละดังนั้นก็เชื่อได้เลยครับว่าใครที่อาจจะเห็นผ่านๆแล้วรู้สึกว่าเอ้ยดีไซน์มันไม่ค่อยตอบโจทย์ผมหรือเปล่ามันนอนแล้วมันจะเป็นยังไงครับก็ต้องพูดกันตามตรงว่าหลังจากที่ผมไปลองใช้งานมาผมชอบในมุมมองผมนะก็คือผมเนี่ยเป็นคนนอนที่หลากหลายท่าทางมากๆนะครับว่าอยากจะได้หมอนที่มันตอบโจทย์ต่อทุกสรีระที่ผมจะนอนไม่ว่าจะท่าไหนก็ตามนะครับดังนั้นก็อยากให้ทุกคนได้ลองตัวนี้มากๆจริงๆนะครับยิ่งได้ใช้คู่กับตัว HUAWEI Fit สี่ Pro ก็จะทำให้การนอนของเราเนี่ยมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นครับพูดกันตามตรงว่านอนที่ดีคือการที่นอนอย่างมีคุณภาพครับเจอกันในคลิปวิดีโอหน้ากับผมนายแฟมหากใครชอบฝากกดไลค์กด subscribe และที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อจะไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆถัดไปของ ZZT I ZIXZESTER เจอกันครับสวัสดีครับ